ออกห้างป้ายแดง สาม ล้านกว่า ซื้อกับมะเหมี่ยวตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลยค่ะสำหรับคันนี้จะเป็น Lexus Grand Luxury เลยนะคะ เป็นตัวไฮบริดเป็นปี สองพันสิบเก้า ออกห้างอยู่ที่ สาม ล้านกว่า ตอนนี้เหลืออยู่แค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท เดี๋ยวมะเหมี่ยวจะพาไปดู body รอบๆกันนะว่ามันว้าวขนาดไหนไปเลยค่ะ คันนี้นะเป็นโฉมหน้าใหม่เลย เปลี่ยนหน้าใหม่กันจังหน้าใหม่นะคะ เครื่อง สองจุดห้า เท่านั้น แม็กของเขานะคะไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยดุ้งอะไรใดๆทั้งสิ้น มาพร้อมยางยี่ห้อแมชเชอรีนะคะขับมาด้านข้างมีเซ็นเซอร์กระจกมองข้างเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังของเขาจะมีโลโก้ Lexus นั่นเองนะคะ เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย Hybrid นั่นเองอะมาโลโก้ค่ะ ถ้าสมมุติไฮบริดนะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นโลโก้สีน้ำเงินทุกคันทุกยี่ห้อจะเป็นแบบนี้หมดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขาไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Grand Luxury นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ทั้งเปิดปิดก็ไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ด้านหลังต้องบอกก่อนว่าโอ่งโถงมาก ตัวนี้สามารถปรับปรับเอาลงได้นะคะ ถ้าวางของหรืออะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้อ่ะมาเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ โอ่งโถงมากเลย แต่ถ้าอยากวางของก็สามารถเอาตัวนี้วางด้านบนได้เลย แล้วก็วางของสัมภาระได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูด้านในกันว่ามันว้าวและใหม่มากขนาดไหนไปเลยค่ะ พอเปิดมาต้องบอกก่อนว่ากลิ่นไอความใหม่ของเขานี่ใหม่มาก ไม่สี่หมื่นโลออกห้างต้องสามล้านกว่า ตอนนี้เหลือหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท ขับคันนี้คุ้มกว่าเลยค่ะ เพราะวิสัยทัศน์การมองและเป็นรถตลาดที่ราคาไม่ตกแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูออปชันตรงคอนโซลหน้ากันมาเลยค่ะตากล้อง ตัวนี้สามารถที่จะปรับนะคะ Eco Mode ก็ได้ หรือโหมดสปอร์ตนะคะ หรือว่าความนุ่มนวลช่วงล่างได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราสามารถอ่าปรับนี่ตัวเมาส์นะคะ control จากอ่าตรงนี้ได้เลยนะคะ สวยมาก มีนาฬิกาเหมือนรถเบนซ์เลย เรามาดูเบาะกันนี่ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เบาะเดิมออกห้างป้ายแดงเลยนะ แล้วคันนี้ไม่ใช่รถ grey market หรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นรถศูนย์ Lexus เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูด้านหลังกันว่ามันกว้างขวางขนาดไหน มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูพลาสติกยังอยู่เลย คือหนึ่งนะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าคนที่ซื้อไปอ่ะจะคุ้มเพราะอะไร ตัวนี้การขับขี่ประหยัดน้ำมันมาก สองนะคะ ได้ไฮบริดไปแล้วออกห้างต้องสามล้าน สมรรถนะในการขับค่อนข้างดีมากแล้วออกศูนย์ Lexus ออกห้างป้ายแดงมามือเดียวเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าประวัติดีมากๆนะคะ แล้วยังมี warranty ตัวไฮบริดอยู่นะคะ ถึง สองศูนย์ สองเก้า นั่นเองนะคะ เวลาขับไปอะค่ะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขับไปชิลๆเลยนะคะ มีปัญหาอะไรขับเข้าสู่ Lexus ได้เลย เขามีwarranty แบตเตอรี่อยู่ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะตัว เอช ยู วี นะคะ ราคา สาม ล้านกว่านะคะ ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทบอกเลย ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จับต้องได้แล้ว warranty ให้เลยนะคะ แบตเตอรี่ถึง ห้า ปีถึงปี สองศูนย์สองสาม นะคะ บอกได้เลยว่า body ทั้ง body Kitsadagoodcar สามารถการันตีให้คุณลูกค้าได้ ใครเห็นคลิปต้องรีบโทรห้ามช้าห้ามเลื่อนผ่านคันนี้หลุดจองนะคะ เลยมารีวิวให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งรอบโทรเข้ามาด่วนเลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง ค่ะ